คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะ ส่องหัวใจใครคนนั้นยามนี้ อ่ะ เป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ วันนี้ใช้เป็น Singing Bowl นะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ปรับให้มันหลากหลายเนาะ มาส่องหัวใจเขาดีกว่า เขาอึดอัดค่ะ stuck in the cage ติดกรงนะคะ อาจจะแบบอึดอัดกับสถานการณ์ที่คุณกับเขายังไม่ได้ดั่งใจ ไม่จำเป็นต้องมีประเด็นนะ เช่น อยากจะเคลื่อนตัวในความสัมพันธ์มากกว่านี้ แต่ว่าอาจจะด้วยภาระหน้าที่หรือกรอบอะไรบางอย่างที่มันรายล้อมรอบตัวนะคะ หรือเขาอยากจะมาเจอคุณนะคะ อยากมาหาแต่ก็ยังแบบมันมีพันธนาการบางอย่างที่มันมัดเขาไว้อยู่นะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะคะ กฎเกณฑ์กรอบหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อึดอัดไหมอึดอัดนะคะ อืม community เขาอยากจะได้มาพบมาเจอนะคะ ในแบบ ใน ในเขาเรียกนะ กลุ่มคนวิถีชีวิตที่คุณน่ะเป็นอยู่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ หรืออีกในหนึ่งเขารู้สึกว่าคุณกับเขานะคะ บางคนนะ ก็อาจจะต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมแต่มันมีความเข้ากันได้นะคะ หรืออีกในหนึ่งเขาก็อยากที่จะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ อาจจะอยากแบบว่าเข้ามาสู่วงวานว่านเครือของคุณด้วยก็ได้เนาะ แต่มันมีคำว่าหลอนน่ะด้วยความผิด เขาอาจจะเคยทำผิดไว้กับคุณ ไม่น่ารักกับคุณนะคะ หรืออาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น อาจจะแบบว่า อาจจะเคยหลอนกับภาพเก่าๆสมัยก่อนที่มาเจอคุณอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์วันวานที่เคยพบเคยเจอนะคะ อาจจะยังเป็นภาพหลอนอยู่นะคะ หรือเอ่อตอนนี้ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าสมมติว่าถ้าเกิดจะต้องทำอะไรที่ไม่น่ารักกับคุณสักอย่างเนี่ยเขาคงรู้สึกแย่มากๆเลยนะคะ เขายังศึกอยากศึกษานะนะคะ อยากรู้ความเป็นไปของคุณในแต่ละวัน แล้วก็บางคนบางเคสบางกรณีถ้าเกิดว่าคุณกับเขามีประเด็นที่มันแบบมันหนักหนาสาหัสกันมา เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้แล้ว เขาได้เข้าใจแล้วว่า เออการที่เกิดขึ้นเรื่องของเราที่มันแบบว่าต้องมีความไม่เข้าใจกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันมันไม่โอเคเลยนะคะ ตอนนี้มันมีการรู้แล้ว แล้วคิดว่าเออมันควรจะต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้มีประประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือให้แบบว่าให้บทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เตือนใจและสอนใจว่าจะไม่เป็นอย่างนี้อีก เขายังมีความเชื่อมั่นนะคะ และศรัทธาในตัวคุณ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นี้ด้วย แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คุณยังคงมีสิ่งเหล่านี้ให้กับเขาอยู่หรือเปล่า แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ เขายังเชื่อว่าถ้าถึงเวลาที่มันจะใช่นะคะ เราถ้าตราบใดถ้าเรายังไม่ได้ยอมวางมือ ยังมีศรัทธาในความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันจะต้องมีทางที่ไปต่อกันได้ในทิศทางที่ยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ เขารู้สึกคุณกับเขาอะมันเป็นความรักที่มันแบบเหมือนเป็นบางคนตัวไกลนะคะ แต่เหมือนใจยังคงเชื่อมโยงถึงกันอยู่เสมอนะคะ บางคนก็อาจจะส่งความรู้สึกถึงกันได้นะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าวันเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่อ่ะ มันเหมือนแบบรักเนี่ยยังคงอยู่ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะเป็นกระจกที่สะท้อนกันและกันในบางมุมเหมือนกันค่ะ มันก็จะมีบางด้านเหมือนกันนะที่เขาต้องยอมรับในความไม่น่ารักตัวของตัวเองด้วยอ่ะ ซึ่งกับคนอื่นจะไม่เป็น แต่คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเห็นภาพของเขาว่าเฮ้ย จริงๆเขามีมุมที่มันไม่โอเคอย่างนี้ด้วยเหรอ บางทีเขาก็เขาก็หลอนๆตัวเองเหมือนกันนะ อืม I wanna have a family with you one day อ่ะใครอย่าเพิ่งฟิน เขาบอกว่าเขาอะจริงๆเขามีคำว่าการจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะเป็นอะไรที่แบบว่าจับต้องได้ถึงขั้นสร้างครอบครัวอะไรไหม ก็เป็นไปได้นะคะ แต่มองว่าไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้เล่นๆเนาะ I can't sleep because of missing you เขาบอกว่าเขาไม่สามารถนอนหลับได้เลยเพราะคิดถึงคุณมาก Do you still remember my voice นะคะ คุณยังจำเสียงเขาได้ไหม I'm on the way back to you นะคะกำลังกลับมาหาคุณเนาะ มีอะไรมั่งชาม คุณเป็นความสุขของเขานะคะ เออ เป็นดอกไม้ที่แบบว่าเหมือนแบบเบ่งบานในหัวใจเขาเสมอเนาะ แล้วก็ผีเสื้อนะคะ transformation การเปลี่ยนแปลง อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะ ถ้ายังติดติดขัดขัดเนี่ย ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นผีเสื้อสีแดงด้วยนะ เปลี่ยนแปลงด้วยความมี passion ในตัวคุณนะคะ อยากจะผูกมัดคุณไว้เหมือนกันนะ เขาอยากจะผูกโบตัวเองเป็นของขวัญให้คุณด้วยปะเนี่ย เออ แล้วก็ถึงแม้ว่าความ ความรู้สึกของคุณกับเขามันอาจจะมีด้านที่มันแบบ ด้านสะดุดบ้างไม่เข้าใจกันบ้างอะเนาะ แต่ก็แบบว่ายังผูกพันกันอยู่เหมือนแบบมันมีบัตรมันมีด้านดราม่าเหมือนกันนะโบรักสีดำ <laughs> นะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าการที่มีคุณน่ะ คุณเป็นเหมือน lucky charm ของเขานะคะ เป็นความโชคดีบางอย่างเนาะ เหมือนแมงปอมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะเป็นอะไร เป็นการไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไป หรืออย่างถ้าบอกว่าไล่พวกแมลงที่ ที่มาวนเวียนอะ ทำลาย ทำลายแบบพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะคะ รู้สึก lucky อะ โชคดีอะ ที่เขามีคุณน่ะนะคะ อืม